หนึ่ง
ครับผม ส่วนอันนี้เป็นรีวิวตัวกระเป๋าคาดอกนะครับ รุ่น YB หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะมีทั้งหมด สาม สี อ่า อันนี้สีเทาอ่อน สีเทาเข้ม และที่ผมสะพายอยู่นี้ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งทรงนี้จะเป็นทรงคาดอก หรือว่าสามารถที่จะใช้คาดเอวก็ได้นะครับ ใบเล็กกระทัดรัด ใส่ของได้เยอะ แล้วก็เป็นผ้าที่แบบกันน้ำลุยฝนก็ไม่กลัว ซิป ตรงนี้เป็นซิปหุ้มยางแบบกันน้ำเช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ ช่องซิปเนี่ยจะมีทั้งหมดสองช่อง ข้างในมีช่องเสริมหนึ่งช่องนะครับ ช่องซิปหนึ่งช่อง แล้วช่องใส่ของ ด้านหน้าก็คือเป็นช่องใส่ของแบบนี้นะครับ ข้างหลัง อ่า เป็นเอ่อซับนะครับ ตรงนี้บุฟองน้ำ สายสะพายสามารถปรับได้ อ่า สะพายออกมาก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ หรือว่าจะสะพายด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ใครสนใจลองไปหาซื้อได้นะครับใน MYESCAPE Bag นะครับผม